สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ นี่คือโปรแกรมร้านอาหารจาก D-Store Solution นะครับ นี่คือหน้าโปรแกรมหลัก ตัวนี้เป็น คอมพิวเตอร์ยี่ห้อ Posiflex นะฮะ เป็นระบบทัชสกรีนนะฮะเห็นไหมทัชสกรีน นะ เป็นสินค้ามือสองสภาพดีครับ รับประกันให้ 6 เดือนสำหรับตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะฮะ D-Store Solution นี่นะครับ เป็นยี่ห้อ Posiflex ระบบทัชสกรีน ไหลมาตรงนี้ก็คือปรินเตอร์เครื่องพิมพ์ใบเสร็จชนิดความร้อนนะครับ เป็นรุ่นท็อปครับตัดกระดาษอัตโนมัติ กระดาษหน้ากว้าง 80 มิลนะครับ ใหญ่ที่สุดในขบวน เครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบความร้อนด้วยกันนะครับ ต่อไปอุปกรณ์อีกตัวนึงก็เป็นลิ้นชักเก็บเงินครับ ลิ้นชักเก็บเงินตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่เช่นเดียวกันอ้อลืมบอกไปครับ ตัวปรินเตอร์ใบเสร็จนี่ก็เป็น สินค้าใหม่รับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวลิ้นชักเช่นเดียวกันครับ เป็นสินค้าใหม่รับประกัน 1 ปีนะมีครบครับช่องเงินแบงค์ไทยนี่แบงค์500แบงค์พันแบงค์500แบงค์100แบงค์50แบงค์20ได้ครบนะใช้งานได้ครบแล้วจะมีที่เก็บเอกสารอีก 2 อันเป็นพวกบิลใบเสร็จอะไรก็เหรียญ อ๋อใช้ได้แล้วครับใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะไม่ต้องห่วงเลยครบครับสำหรับแบงค์นี่ครบเลย ในชุดนี้เนี่ยเรา ก็จะมีพวกเมาส์กับคีย์บอร์ดแถมให้ด้วยสำหรับเพื่อเวลาจะไปใส่รายการอาหารรายการเครื่องดื่มหรือว่าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือชุดรวมๆของโปรแกรมชุดโปรแกรมร้านอาหารนะฮะระบบทัชสกรีนนะฮะก็จะมีคอมพิวเตอร์ระบบทัชสกรีนยี่ห้อ Posiflex เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ สินค้าใหม่นะฮะ คอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองสภาพดีรับประกัน 6 เดือนปรินเตอร์ใบเสร็จตัวนี้เป็นสินค้าใหม่รับประกัน 1 ปีลิ้นชักเก็บเงินตัวนี้เป็นสินค้าใหม่รับประกัน 1 ปี เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับผมจะลองเล่นให้ดูนะฮะเล่นให้ดูโปรแกรมตัวนี้ว่าโปรแกรมร้านอาหารตัวนี้จาก D-Store Solution เนี่ยครับ เราจะเล่นให้ดูนะโปรแกรมตัวนี้เราแถมให้ฟรีนะครับเนื่องจากเราพัฒนาขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น ชุดนี้เนี่ยราคาเพียง 8,500 บาทเท่านั้นเนี่ยจึงถูกในราคาต่ำเพราะว่าเราแถมโปรแกรมให้ฟรี เนื่องจากว่าเป็นโปรแกรมของเราเองนะฮะเราพัฒนามันขึ้นมาเอง เขียนขึ้นมาหลายหลายปีแล้วนะครับเกือบจะ 20 ปีแล้วนะฮะเรา ดำเนินการเรื่องนี้มานานแล้ว นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นะฮะขอโทษนะผมมองผ่านหน้าจอ มือถือผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ต้องจิ้มให้ดีหน่อย นะฮะขอโทษนะฮะเอาละครับ พอมาหน้านี้ที่เขาเขียนว่า press enter เนี่ยเราสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะพาท่านมาสู่หน้าโปรแกรมหลักของโปรแกรมครับ Restaurant 2020 นะฮะ ระบบจะถาม password แล้วให้ใช้เลข1ครับ1นะ enter เข้าไปเลยนะ enter ที่นี่ นะฮะ เราจะมาจำลองสถานการณ์การสั่งอาหารต่างๆ นี่คือหน้า interface ของโปรแกรมนะฮะเห็นไหมก็นี่คือหมวดร้านอาหารที่เป็นหมวดแนะนำนะร้านอาหารเราเนี่ยมีอาหารอะไรที่เราแนะนำลูกค้า แล้วก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของร้านเรา สามารถจะมาใส่ในหมวดแนะนำนี้ได้นะหมวดนี้นะหมวดแนะนำนะฮะ เนี่ย หมวดแนะนำถ้าเป็นหมวดอื่นก็หมวดเหล้าเนี่ย นะ โหมดเบียร์โหมดมิกเซอร์อะไรเงี้ยนะฮะ โหมดเครื่องดื่มอะไรก็ตามนะเรามาเริ่มใหม่เรา ลูกค้าเข้ามาจำลองสถานการณ์กันสักหน่อยนะฮะลูกค้าเข้ามาโต๊ะ9ครับมาโต๊ะ9เราเปิดโต๊ะครับคลิกที่เปิดโต๊ะ ไปที่โต๊ะ9นะฮะโต๊ะ9มาแล้วลูกค้าต้องการหูฉลามน้ำแดงหนึ่งที่ครับเราก็สั่งหูฉลามน้ำแดงหนึ่งที่นะฮะหูฉลามมาแล้วฮะแล้วสั่งฉู่ฉี่กั้งทะเลฉู่ฉี่กั้งทะเลหนึ่งที่ต่อไปไปที่หมวดเบียร์ครับเบียร์ ลูกค้าอยากจะทานไฮเนเก้นใหญ่1ขวดนะฮะ ไฮเนเก้นใหญ่1ขวด แล้วก็ไปหมวดมิกเซอร์ในที่สั่งน้ำแข็ง1ถัง ฮะน้ำแข็ง1ถังแล้วคุณผู้หญิงก็อยากจะได้เป๊ปซี่สัก2ขวดนะสั่งเป๊ปซี่จิ้ม2ทีก็เป็น2ขวดเอาละครับ ได้ละนี่คือออเดอร์ทั้งหมดของโต๊ะ9ตอนนี้นะฮะต่อไปพนักงานแคชเชียร์ก็ไปจิ้มที่พนักงานครับเราต้องกำหนดพนักงานถูกไหมฮะจะได้ เมื่อรับ take order มาแล้วนะอาจจะมีปัญหาเรื่องการสั่งผิดอะไรพวกนี้หรือว่าการตรวจสอบเนี่ยเราก็สามารถจะเรียกพนักงานคนนี้ก็มาตรวจสอบได้นะฮะว่าสั่งมาเนี่ยถูกไหมเขียนออเดอร์มาเนี่ยถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะฮะ จิ้มที่รูปคนนี่ครับ ผมจิ้มไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยทีฮะมองมาแล้วฮะเนื่องจากว่าผมมองผ่านกล้องมือถือเนี่ยนะครับพนักงานชื่อกองครับเราคลิกที่กองนะฮะ พนักงานชื่อกองก็จะเป็นคนสั่งเห็นไหมจากนั้นเราก็สั่งอาหารเลยครับคลิกสั่งอาหารนะฮะenter เพื่อสั่งอาหารจะ enter หรือกดที่โอเคนี่ก็ได้นะฮะดูนะฮะที่ปรินเตอร์ตัวนี้จะทำงาน นะฮะก็จะทำงานอย่างรวดเร็วเลยออกมาเป็นออเดอร์ครับเป็นออเดอร์อันนี้เราสามารถเก็บไว้ในบล็อกได้เพื่อว่า ขณะที่ใช้งานไปเผื่อมีไฟดับเรายังสามารถเอาออเดอร์พวกนี้หลายๆใบมารวมกันเป็นยอดรวมเงินแล้วเก็บลูกเงินลูกค้าได้นะฮะในขณะที่ไฟดับนะฮะเอาละครับ ตอนนี้ต่อไป เราจะเปิดโต๊ะอื่นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับโต๊ะ3เปิดมาโต๊ะ3ก็จะสั่งเหล้านะฮะสั่ง Black Label 1ขวดแล้วก็สั่งมิกเซอร์เป็นโซดา2ขวด3ขวด4ขวด5ขวดนะฮะ สั่งน้ำแข็ง2ถังนะฮะสั่งเป๊ปซี่1แล้วก็ไปหมูแนะนำครับสั่งอาหาร สักหนึ่งอย่างนะ มาแล้วอ๋อจานนะฮะ กำหนดพนักงานครับแล้วกำหนดพนักงานชื่อเท่แล้วก็สั่งอาหาร สั่งอะไรครับ นะฮะก็จะออกมาค่อนข้างไวครับบิลก็จะออกมาก่อนนี่เก็บไว้ในบล็อกได้นะฮะ เสร็จแล้วเอาละครับเรามาลองดูไอ้ฟังก์ชันนี้ครับ โต๊ะ3เรียกเช็คบิลครับสมมติเรียกเช็คบิล รายละเอียดอย่างอื่นรายละเอียดเช่นการยกเลิกหรือว่าการคีย์เพิ่มแล้วเนี่ยนี่จะว่ากันในคู่มือทีหลังนะฮะนี่จะเป็นการยกเลิกนี่เป็นการแสดงตัวอย่างเท่านั้นนะครับ เราจะเช็คบิลครับเช็คบิลนี่ครับคลิกที่ปุ่มเช็คบิลเนี่ย นะฮะ มันก็จะให้เรา พิมพ์ครับเราก็พิมพ์เลยฮะ มันจะเร็วเห็นไหมฮะปรินเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องเช็คบิลออกมานะ ว่าเนี่ยเช็คบิลเนี่ยมีอะไรบ้างมี Black Label มีโซดา มีอะไรเท่าไหร่เนี่ย อาหาร120 บาทเครื่องดื่ม 1,700 บาทก็ไปเก็บเงิน 1,820 บาทนะก็เอา ใบเช็คบิลนี้ไปให้ลูกค้าพอลูกค้าเช็คบิลเรียบร้อยแล้ว ก็ถูกต้องแล้วทุกอย่างได้รับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทานดื่มมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็กำหนดเงิน มอบเงินมาให้กับพนักงานเรามาถึงโต๊ะเราก็มาเปิดโต๊ะ3นี่แหละครับเพราะว่าเขาจะ ให้เงินเรามาแล้วนะครับไปโต๊ะ3บิลอันนี้คือ 1,820 แต่ลูกค้าให้เงินเรามา 2,000 เราก็จิ้มตรงนี้แหละครับเห็นนะฮะ เนี่ยจิ้มตรงช่องกลางเนี่ยฮะเอาใหม่นะฮะปิดนะฮะปิด จิ้มตรงช่องกลางนี่นะฮะก็จะมี pop-up นี่ขึ้นมาแล้วลูกค้าให้มา 2,000 เนี่ยเราก็พิมพ์เลยฮะ 2,000 แล้ว enter ฮะดูนะฮะถ้าผม enter ตรงนี้ปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้น ลิ้นชักมันจะเด้งออกมาครับ นะฮะลิ้นชักจะเด้งออกมาเพื่อเอาเงินใส่ แล้วเอาเงินทอนนี่ฮะในหน้าทอนเนี่ยก็จะบอกว่าทอน180 บาทถ้าเราปล่อยเฉยๆไว้แบบนี้เนี่ย10 วินาทีมันจะปิดเองนะฮะมันปิดไปได้นะฮะ10 วินาทีแต่ถ้าเราจะปิดเนี่ย อะไรก็ตามนะฮะ มันเด้งมาอันนี้เป็นตัวอย่างนะถ้าเราจะปิดด้วยตัวเองเราก็ press space bar หรือก็คลิกที่นี่มันก็จะปิดนะเอาละครับเราได้เงินทอนมาแล้วนะ180 บาทเมื่อกี้นะ เสร็จแล้วเราก็ปิดโต๊ะเลยครับ ปิดโต๊ะนะ บิลใบนี้เนี่ยจะ ไปหาลูกค้าแล้วนะแล้วก็จะมียอดรับเงินมาเท่าไหร่แล้วอะไรเมื่อกี้เราคีย์อีกอันก็เลยกลายเป็น00 บาทอะไรเงี้ยนะผมจะคีย์ใหม่นะเพื่อความแน่นอนเอาใหม่โต๊ะ9นะเปลี่ยนเป็นโต๊ะ9แล้วนะโต๊ะ9สมมุติเราเช็คบิลไปแล้วนะลูกค้าให้มา 2,000 นะแล้วก็พิมพ์ 2,000 แล้วก็ enter ครับ ลิ้นชักจะเด้งออกมานะฮะทอน925 บาทนะฮะปิดไปแล้วทอนนะฮะเอาเงินใส่เรียบร้อย925เตรียมพร้อมแล้วก็ปิดโต๊ะเลยครับเพราะเรารับเงินแล้วเนี่ยเราจะได้เอาโต๊ะนี้ไว้รอรับลูกแขกลูกค้าคนอื่นนะเราปิดโต๊ะ โอเค นะ บิลนี้ก็จะออกมานะ ในบิลนี้ออกมาจะมีรายการทั้งหมดของลูกค้าแล้วก็จะมีเงินที่ลูกค้าให้มา 2,000 เนี่ยนะฮะแล้วก็มียอดเงินทอนนะ โอ้ผมมองไม่เห็นเลยโทษทีนะ เงินทอนก็คือ925 บาทเนี่ยบิลใบนี้ไปกับโฟลเดอร์ให้ลูกค้าเพื่อลูกค้าตรวจสอบเงินทอนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยอันนี้แหละครับคือโปรแกรมร้านอาหารที่เรา สร้างสรรค์มันขึ้นมาก่อนจะปิดโปรแกรมนะฮะเราจะมาดูที่ Go นี่ครับ Go นี่นะดูนะฮะ มันจะเป็นรายงานต่างๆครับของการขายของเรานะฮะ วันนี้เราขายได้ 2,895 บาทนะฮะ ก็จะมีรายการต่างๆมากมายเป็นเป๊ปซี่หูฉลามจำนวนเท่าไหร่อะไรก็ตามนี่นะฮะ นี่คือการขายในระบบโปรแกรมร้านอาหารครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมของเรานะครับขอบคุณครับ